ต่ำสุด 75 คะแนนนะครับได้จริง คือทำไปแล้วแต่มันทำได้ 75 เสร็จแล้วเราก็มาทำเพิ่ม นะ อีกประมาณ 30 กว่าข้อ เป็นการเดาอย่างมีหลักการ ผลสุดท้ายการประกาศสอบอาจารย์รู้ก่อนเลยว่าต้องผ่าน เพราะอาจารย์ประเมินก่อนแล้ว ว่าผ่าน พอผลประกาศมามันก็ผ่านจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสอบอย่างเงี้ยเราก็ประเมินตัวเองได้นะว่าผ่านหรือไม่ผ่านไม่จำเป็นต้องให้ครูไล่ ไปดูในสมุดซิได้คะแนนเท่าไหร่ก็นับดู สอบ ได้กี่คะแนนก็ลองทำได้นะในการหลักการสอบบันทึก นะเพราะฉะนั้นคะแนนเดียวเนี่ยถือว่าคะแนนสำคัญ นะเพราะฉะนั้นก็ในเวลามันยืดยาว นะในวันนี้ก็ขออนุโมทนาญามีความสามารถประดุจดังพระสารีบุตรคิดหวังสิ่งใด
วัดพันสี ถ้ารูปนี้ผ่าน ถือว่าใครให้รูปนี้มีเกียรตินี่ถือว่าเลวร้ายมากครู จริงๆ
นายกน่าจะได้เยอะไง นี่ต้องถามหลวงปู่กาฟิว หาอู้50,000 เกิน หลวงปู่กาฟิวได้เท่าไหร่
เขาเป็นเขมร
อ๋อ นึกว่าดุนตาอ๋อ
เขามีสองเทือสามเทือไง
บ่ บ่ได้เฮ็ดข้าวประดับดินบ่
เฮ็ด
เห็นอยู่เนาะ
เอาแล้วดินเลย700โอ้ได้พันกว่า
โอ้ โอ้สาธุ อ๋อ อะไรท่านตะวันชาติมนตรีเสร็จแล้วนะ
แต่แรก
เกิน
โอ้อาจารย์
เกินเกินเกิน
ชามา
ชามัน
แจกข้อสอบเสร็จเลย
เสร็จแล้วเนี่ย โอ้ อะไรจะขนาดนั้นท่าน
ปากกาเกินข้อแล้วดูดีๆ
สุภจิตว่ายังไงนี่
ฟังถึงพ่อครับ
โอ้
กาเกินหรือเปล่ากาข้อ31หรือเปล่า
โอ้พี่เนนสงสัยมสระว่างเนี่ยไม่มี ครูบาอาจารย์ไม่แจกก็ ครับธรรมะสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็พาทุกท่าน ลองมา ดู การถ่ายทำในการทำ คลิปวิดีโอมือใหม่หัดทำนะครับ มือใหม่หัดเล่นนะครับกำลังถ่ายทำ กันอยู่นะครับช่วงเวลานี้ เป็นการทดสอบไปในตัวนะครับผม กับ เราสายประหยัดนะครับ ประธานสภาครับ สภานักเรียนนะครับผู้สอบ ได้ รองชนะเลิศอันดับ3ครับ การ แข่งขัน วิชาการนะครับ เขต 11
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ก็ลองมาติดตาม โอ้เสียงนี้ชัดเจนเลยครับ
ส่ง
โอ้
ถ่ายหัวพี่วัดอยู่ตอนเนี้ย
ซื้อกล้องใหม่มาแล้วค่อยถ่าย
หน้าชัดเลยคนขาวอ่ะ
ขาวแล้วเนาะซูมจนให้ขาว
ไปนะอาจารย์
โอ้ยตายแล้วสันยังอยู่ <laughs>
ห้องนี้ห้องสั่งเนี่ยไปลอยหลังอ่ะเอ้ยเป็นพันพันหลังอ่ะ
มัน
เฮ็ดให้เบิ่งก่อนว่าสิเชื่อ
เห็นในเบิ่งแล้ว
เฮ็ดตอนเชื่อ ภายใน3 เดือนเฮ็ดให้ได้100หลังคา
โอ้โหต่างหลังเอ๊ะ
โอ้เปียดเบิดเลย
ต่างสี่สาวเลยกันจะได้แค่นี้เสือ3 เดือนได้พันหลังแป๊บนะ ยืมตังค์ไหม
บ่
30 บาท
บ่
มือจะมาให้
บ่ บ่เคยให้ดอก
เอ้า อยู่ว่ามีตังค์
อยู่เรียงที่บ่มีก็ซั่น
อยู่ว่า
มีอยู่เรียงที่บ่มี
มือนี้เอาตังค์มา60 บาท
การถ่ายอย่างนี้เนี่ยสงสัยจะจับทุจริตเนนมั้ง <laughs> เนี่ยนะทุจริต
เพื่อน
ฮะ กินให้ยังไป
<laughs> จับทุจริตเนนครับ
จ้างมืออื่นบ่คืน เออ
บ่ให้ดอก ไปยืมคนอื่นนะพุ่น ไม่ยืมหยังเฮา เฮาบ่มีเงิน
วิชาธรร
งานศพหมอได้หลายศพนะ
มะครับแล้วก็ วิชาวินัย
ไปหอดบ้านนู่น
บ้านโน่นหยัง
ตำบลนู่น
ผู้ใด เฮาบ่ได้ไปเมื่อวานเจ้าว่าไปเฮาบ่ไป มื้อนี้นะเขาไปอยู่คณะเฮาก็บ่ไปเฮามาอยู่
โอ้โห คนที่ตั้งใจครับดูครับ
ไป ตำบลนู่นไหมล่ะ
แสดงว่า
เมื่อวานไปตำบลโน่นไปบ้านขาม
มีภูมิความรู้เต็ม
บ้านขามตำบลโน่นโอ้
หัวครับเนี่ยนะ มีภูมิเต็มรู้เต็มหัวครับเขียนเอาเขียนเอาครับ
ยังแกะ
บ่เคยเอิ้นกูติบักกล้วย
ใช้ของเมียนเก่าเลย อ๋อนี่วัดใหม่ป่ะ
จะว่าไปที่โอโร
วัด
ยังไงที่ดีป่ะ
เออเจดีย์ใหญ่อยู่ตรงนี้
ที่ดียังที่มาตั้งทะเลหมุงเดียว
นี่เจดีย์ใหญ่
สั่น
สีทองอ่ะนะ
เจดีย์ทอง
แต่มันคือมีหมู
บ่เฮ็ดให้มันท่องเที่ยวซื่อๆเฮ็ดขายมันท่องเที่ยว
อย่างมันไปตั้งอยู่หันเจดีย์สีเทาตัว
ไผ นี่นะ
เออ
ตั้งไว้ซื่อมันจะเป็นหยังที่ตั้งที่ตามพวกเขาพวกหยังพวกนี้ตั้ง คือแบบที่เราไปกันนั้น
บัวคู่เฮ็ดสิ
นี่ตั้งที่บน
เฮ็ดฐานน่ะเป็นเหลี่ยมๆกลมๆแล้วก็ เฮ้ย เอากันใหม่ครับ ดัง
ท่านประธานปวดหัวเลยนะครับ
ปัจจา
ท่านประธานนั่ง
มิ
เก่งกฎหมายครับเจอสังฆกรรมไปคิดไม่ออก <laughs> เจอวินัย
สัง จา มิ
<laughs> ในทางพุทธศาสนาไปไม่เป็นเลยครับ ท่านประธานที่มีรักยิ้มนะครับ
ตัวนี้ก็บ่ฮู้กับบ้านโน่น
เหลือตังพอ10 บาทป่ะ คือบุ้งทองให้กินเนี่ย เอาพี่มันมาให้ยืมมา
พาไป
แบบ
ทำวินัยของนักธรรมชั้นเอกนะครับ
ฮะ
ท่านประธานไปไม่เป็นสภานักเรียนครับ
ผู้ใดอยากได้เวียน
ฮะ
เอียงร้านยายเวียนเลย
ตัวบอกอย่างหันหลานนั้น
ร้านยายเยื่อ
มันไม่ได้โฟกัสพี่โฟกัสประธาน
ยัก
บ้านใด
ประธานนางยิ้มเนาะ
ประธานมันอย่ามองอย่ามองเดี๋ยวเขาหัวละนาย
โอ้ยเสียงเจ้าเนี่ยดังกว่า <laughs> ไม่ค่อยอีก
ฮัลโหล
ประธานยิ้มแฉ่งเลย
เฮ้ย นมโฟมหมด นมวัวแดง ปี๊บปี๊บปี๊บ
โอ้
ไอ้แบงค์
โคตรขาวอ่ะ
โอ้ทำไมหน้าขาวเถอะ
โคตรขาวอ่ะ
โอ้พี่พัดนี่แบงค์ นี่แบงค์
หน้าขาว
เวลาละเอียดยัง
ไอ้เหือนอยู่ใส่
ไอ้เยื่อ
อยู่ใส่ ไปเอาเงินอีกดีมึง
ไอ้ที่ไหน
ไปเลยไปร้านนั้นโอนเงินให้พี่เท่า
เอ้าไม่ได้เติมเงินให้เพิ่นอยู่น่ะ
ก็นั่นแหละ
เนี่ยเอ็นเงินให้พี่เท่าพี่เท่าแนวหนาเลย
เงินเบิดร้านพี่เท่าเงินเบิดร้าน ก้าว เงินเบิด
เอาไปเติมอยู่บ้านตัวเลย
เบิดทุกอย่าง
เอาปะ
ผม ไม่รู้เลยครับผมไม่รู้จัก เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อย่าวางยังสั่นบ่เท่า
อืม เออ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 เครียดเลย อด เติมเน็ต
ตัว
จุกลุย เย่ ตัดเสียงได้
ควาย
<laughs> อยู่เฉยๆไม่ชอบชอบไปโดนเขาเออ เออ ท่านเป็นคนตื่นอะไรตื่นเที่ยงเหรอ
ตื่นทำ
เออตื่น
เห็นแล้วกำลังไปหาหมาหาฮอต ไปหาไอเบียแล้วไปหาไอพัด
โอ้ยเมา
เมาแล้วบัดนี้ จอดก่อนเมาเหล้าไปบ่ไหว
เสร็จแล้วนะ
กำลังไปหาอาร์ต
ท่าน ทำมาทัดเสร็จยัง
ไปหาอาร์ตแล้ว
โอ้โห เสร็จแล้วแท้
หยุดอยู่ หา แล้วก็
ก็ต้องเดีย
นี่คือนักกฎหมายนะครับนักกฎหมายโอ้โห
โอ้โห
ยกเยี่ยมจังสี่นี่
ไลฟ์สดตั้งอย่างนี้มันก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งแนวตั้ง
ต้องขอสมมติมีกล่องอยู่นี่กล่องญี่ปุ่นของคุณเขา